โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ กลับมาอยู่ในเกม Dinosaur Simulator นะครับผมก็ ผมมาถ่ายตอนฝนตกนะ บางคนอาจจะได้ยินเสียงฝนนะ ขออภัยด้วยนะครับผม ผมมีเสียงไม่เป็นไง เออ ไป How what the fucking gosh oh your gosh ผมมาถ่ายตอนฝนตกนะครับผมก็สำหรับใครที่ได้ยินเสียงฝนหรือว่า ได้เสียงฝนดังๆนะก็ขออภัยด้วย แหลกๆไปเลย โอ้ย ตอนนี้หน้าต่างบ้านผมสั่นตึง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 อยู่เนี่ย ลมพัด แต่ตอนนี้ฝนเริ่ม ซาแล้ว แต่ว่าหน้าต่างผมยังตึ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 งเหมือนเดิม ลมพัด <laughs> แล้วเราขอล่า หาไดโนเสาร์ล่า ใน EP นี้ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะ ลองไม่ล่าสักตัวดูดิ ให้กินน้ำอ่ะ ได้ปะวะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไป เอ้ย นั่นไง โอเค เราจะตัดสินใจที่จะล่าฮะ เฮ้ ล่าดีกว่า ดีกว่าไม่ล่า ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากในการล่า ชอบล่าตัวเนี้ย พาราซอน ชอบล่ามันมากเลย กดแหลก มานี่เลย เป็นไง เป็นไง โดนหนามแทงยังไงล่ะ โอ้ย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 เสียงรถนี่ก็ดังเหลือเกิน กินครับผม กิน กิน กัด กัด ตายแน่ เออ ใช้เวลากี่วิ บอกด้วย <laughs> ในการฆ่าเจ้าพาราซอร์ ได้ยินเสียงรถไหม ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ ขออภัยสำหรับคำหยาบนะฮะ โคตรเหี้ยเลย ไดเมโทรดอน ผมขอด่าไปก่อน ตัวเป็นตัวที่ผมรำคาญที่สุดในเกมไดโนเสาร์ละ ผมโคตรรำคาญมันเลยไดเมโทรดอนเนี่ย ตัวแย่งอาหารน่ะ เออ เปลี่ยนชื่อดีกว่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไอไดเมโทรดอนโคตรกวนตีนเลย ก็กะว่าจะทำคลิปยาวๆอ่ะ เกี่ยวกับแรปเตอร์อ่ะ แต่ว่าแบบ แต่มันบันไดมันโคตรกวนตีนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ